สวัสดีช่วงเย็นๆ ค่ะ เนี่ยก็เดินไปซื้อของกันนะทุกคน ข้ามสะพานไปซื้อของ นี่เราจะพามาดูกุ้ง เพราะว่าเมื่อเช้าดักกุ้งไว้ก็ไม่ได้ถ่าย ดูน้ำขึ้น เนี่ย ลงท่อแล้ว ดูทุกคน มาลุ้นด้วยกันนะคะ น้ำเยอะมาก โอ้ย ถูกหรือเปล่าเนี่ย เอ้า ถูกอยู่ทุกคน เอา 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 ถูกเยอะมากเลย อ้าว ตายแล้ว ตายแล้ว กุ้ง ถูกอยู่เด้อค่ะ เนี่ย นี่ทุกคน ปูด ทั้งหอยทั้งกุ้ง ไปกันค่ะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะดูนะทุกคนนะ เอาลงลึกมากก็เอาขึ้นยากเด้อทุกคนเอ๋ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะดักอีก อู้ ถูกอยู่ อุ้ย ถูกเยอะมากเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวล้น เดี๋ยว เดี๋ยวล้ม เอาขึ้นมาใหม่ อู้ ทุกคนได้ปลาด้วย ปลาฉลาดปะ ปลาฉลาดด้วยนะ สีขาวๆ นะ คือปลาฉลาดนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ ปลาฉลาด นี่ โอ้โห ปลาฉลาดนะ ได้ปลาฉลาดด้วยนะทุกคนนะ แต่มันเล็ก เดี๋ยวจะเอาไปปล่อย ไป ไปต่อ ไปทุกคน อันที่สามเนี่ย อันที่สามเด้อทุกคน เอา ก็ว่าไม่ได้เอาลงลึกนะ ทำไมมันลงลึกจัง เอา แทงเอาขึ้นก็ยาก โอ้ โอ้ย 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 เกือบล้ม เกือบล้มเจ้าของ โอ้ ปื๊ด นี่ อุ้ย ไป สี่อันนะ สี่อันวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเอาที่อื่นต่อ อ๋อ จุ่ม จุ่ม กุ้ง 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 หากุ้งกัน ช่วงเย็นๆ หาอยู่หากินคือเก่า นู่น เขาเปิดเพลงให้ฟังแล้ว <laughs> มาหากุ้งเขาก็เปิดเพลงให้ฟังสนุกสนาน อึด โอ้ หมานๆ อยู่เด้อค่ะทุกคนวันนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อยถูกเหมือนฝั่งนู้นนะทุกคน เนี่ย ฝั่งนี้ถูกน้อยเดียว ฝั่งนู้นคือถูกเยอะมาก นี่ไง ถูกน้อยเดียวฝั่งเนี้ย ก็ว่าตอนเช้าก็ว่าโยนไม่ลึกนะ พอมาเอาขึ้นนี่ทำไมลึกจัง เนาะ อู้ อันนี้ก็ถูกเยอะนะ ว้าว ทุกคน อุ้ย นี่เด้อค่ะเด้อ ปัด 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 ถูกหลายคักหลายแน่ เดี๋ยวจะไปซ่อม โอ้ย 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 เดี๋ยวจะไปซ่อมตัวที่ว่าชำรุดนะทุกคน โอ้ วันนี้กุ้ง โอ้ นี่ ได้เป็นถ้วยเลยค่ะ เอ้า ตกใจหมด ฮะ ตรงไหนอีกเนาะที่ไม่ได้ ตรงไหนที่เราไม่ได้ อันนั้นเชือกนี่ไง เฮ้ย เกือบหาย ที่เราไม่ได้มัดเชือกนะทุกคน เราก็ปล่อย เราก็ปล่อยเลย ดู เกาะก็ยังยาก มา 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 อันนี้ไม่ค่อยถูก ถูกอยู่แต่ถูกน้อยๆ เอา เดี๋ยวหอยเราจะไปพักไว้บ่อนะ ได้หอยเราก็จะเอาไปพักไว้ในบ่อ ได้ทั้งหอยได้ทั้งกุ้ง โอ้ แสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์ อันนี้ทำไมดูลึกจังเลย ไปถึงไหมเนี่ย มา มานี่ โอ้ย ลึกจังเลย อ่ะ อืด กุ้งอยู่ข้างบนก็มีนะ อ๋อ อันนี้ถูกนะ กุ้งอยู่ข้างบนก็มีนะ คนนะ <laughs> น่ะ เห็นไหม อยู่ข้างบนเนี่ย นี่ คน นี่ ไม่เข้ามุ้งก็มีเด้อ กุ้ง ไม่ใช่ว่าจะเข้ามุ้งเสมอไปนะคะ ไป อู้หู พอได้อยู่เด้อ นี่ อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย นี่อันสุดท้ายอยู่นี่ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ดักเยอะเด้อ เพราะว่าชำรุด มุ้งชำรุดเยอะ ก็เลยไม่ได้ดักเยอะนะทุกคน ขนาดว่า โอ้ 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 ถูกอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ไป นี่เราก็เอากุ้งขึ้นบ้าน ไปกันเลยนะ เอาบัดทีนี้ มาค่ะทุกคน ช่วงนี้เก็บนะคะ เดินเก็บ เดินเก็บที่เราเอาขึ้นไว้ วางไว้ วางไว้ เราก็เก็บ เพื่อเราจะไปเทออกจากมุ้งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำปลาจ่อม ไป ข้างหน้าอีก ลูกปลาเต็มเลย น้ำก็ขึ้น ลูกปลาก็เยอะ แต่ตัวนี้ถูกเยอะมากเลยทุกคน เนี่ย สะออนแต่ตัวนี้แหละ โอ้ย สะออนแต่ตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะ ว้าว ดู สะออนมาก งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราอัปเดตให้ดูต่อนะคะ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ